สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ทรงเครื่องกันนะคะ ออกจากเปลือกแล้วเป็นแบบนี้ค่ะนี่
อ๋อไข่ออกจากเปลือกแล้วเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันคะ
เราจะปรุงรสค่ะ
ปรุงรสค่ะเจียวไข่ก่อน
โอเคค่ะ
เจียวเจียวเจียว
ใส่ได้ยังคะ
ใส่อะไรคะ
ใส่ซอสแม็กกี้ค่ะ
ใส่เลยค่ะ อืม
ขอใส่อีกได้ไหมคะ ขอใส่อีกได้ไหม
อันนี้ซอสอะไรบอกคุณผู้ชมก่อน
ซอสไม่รู้
<laughs> ซอสเห็ดอะไร
ซอสเห็ดหอมค่ะ
โอเค
จะเอาไข่กลับไปในเปลือกของไข่ค่ะ ใส่นะคะ
ใส่ทีละนิดพอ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  เดี๋ยวล้นค่ะโอเค นี่โอ้นี่ไง ใส่กลับเข้ามาแล้ว อ่ะน้องพิมเท อย่าเทเยอะนะคะเดี๋ยวล้น อ่ะอีกนิดนึงค่ะ โอเค อีกหน่อยนึงได้อีกหน่อยนึงหน่อยเดียวนะ ไหน
ดูหน้าตาสิคะวิววิวเลย
วิววิวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะดู
<laughs>
นี่เป็นวิววิวแบบนี้นะคะ
โอเคขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกัน
เราเอาไปนึ่งค่ะเราใส่เตานึ่งกันค่ะจุ๊บนี่จะมุ้งมิ้งหน่อยนะจ๊ะ นึ่งหน่อยนะคะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะเชฟ ไข่ทรงเครื่องเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยจนต้องร้องว่าอือหืออะไร
อือหือเด็ด
<laughs>